สวัสดีครับเรื่องราวในพม่าก็ยังมีการออกมาต่อต้านทหารของประชาชนนะครับซึ่งเรื่องนี้น่ายกย่องแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บมากมายก็ตามนะครับแน่นอนว่าการต่อต้านของประชาชนพม่ามันเสียงดังพอให้กองทัพพม่านี่รับฟังไหมคำตอบก็คือไม่นะครับแม้ว่าจะมีการเคาะหม้อเคาะไหเคาะกาละมังแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเรียกร้องให้กลุ่มกองกำลังออกมาจึงถูกนำมาใช้เท่านั้นยังไม่พอนะครับชาวพม่าเรียกร้อง R2P กองกำลังจากสหประชาชาติเข้ามาในพม่าตั้งแต่วันแรกๆซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับทำให้ประชาชนพม่านี่ผิดหวังไม่น้อยมีการประชด UN เล็กน้อยว่า UN เนี่ยสบายดีไหมนะครับซึ่งเรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจ UN ด้วยนะครับมันไม่ง่ายที่จะเข้ามาในพม่าได้ภายใต้สถานการณ์การปราบประชาชนและก็การปะทะของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งกะเหรี่ยงและก็คะฉิ่นอยู่ในตอนนี้นะครับความหวังของชาวพม่าฝากไว้ที่อาเซียน แน่นอนว่าเรื่องนี้ UN ก็โยนให้อาเซียนนี่จัดการนะครับประธานอาเซียนอย่างบรูไนนี่รับงานประธานอาเซียนจะผลัดกันเป็นนะครับแต่ว่าเหตุการณ์พม่ามาเกิดตอนที่บรูไนนี่รับตำแหน่งพอดีบรูไนเป็นประเทศเล็กแต่ว่าเรื่องพม่านี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับงานนี้จึงจำเป็นต้องเป็นเรื่องที่อินโดนีเซียเนี่ยต้องเข้ามามีบทบาทในการหารือนัดพิเศษวิกฤต myanmar มีการเชิญผู้นำประเทศในอาเซียนนี่เข้าหารือแล้วครับงานนี้เป็นความหวังของประชาชนพม่าไม่น้อยกลุ่ม CRPH มีการตั้งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะครับหรือว่า National Unity Government ขึ้นมาโดยหวังว่าจะได้รับเชิญให้เข้าหารือกับผู้นำอาเซียน แน่นอนว่า NUG หรือว่า National Unity Government นี่ไม่ได้รับเชิญนะครับอาเซียนเชิญพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำทหารพม่าซึ่งก็สร้างความผิดหวังให้กับ NUG นี่ไม่น้อยนะครับเรื่องนี้เราต้องเข้าใจแม้ว่าเราจะไม่ชอบทหารพม่าแต่ว่าในทางกฎหมายระหว่างประเทศแล้วนะครับมินอ่องหล่ายเป็นผู้นำอย่างถูกต้องตามกฎหมายแม้ว่ามันจะไม่ถูกใจเราก็ตามอันนี้ต้องแยกแยะนะครับงานนี้มีผู้นำอาเซียนหลายประเทศเข้าหารือแล้วก็มีบางประเทศผู้นำส่งตัวแทนไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับภาวะผู้นำเรื่องนี้จำเป็นต้องไปแต่ก็เป็นสิทธิ์นะครับลีเซียนลุงผู้นำสิงคโปร์โจโกวิโดโดผู้นำอินโดนีเซียฮุนเซนผู้นำกัมพูชาก็ไปนะครับและแน่นอนครับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายก็ไปด้วยไม่พลาดชาวพม่าแล้วก็หลายคนมองว่างานนี้เป็นการรับรองมินอ่องหล่ายของอาเซียนจริงๆแล้วนะครับก็ต้องมองรอบด้านอาเซียนก็จะเป็นต้องทำแบบนั้นแหละครับและในที่สุดการประชุมก็มีฉันทามติออกมา5ข้อ ข้อที่1ก็คือยุติความรุนแรงทันทีและให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดข้อที่2เริ่มการพูดคุยอย่างสร้างสรรค์เพื่อหาทางออกอย่างสันติบนผลประโยชน์ของประชาชน myanmar ข้อที่3ตัวแทนพิเศษของประธานอาเซียนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในกระบวนการพูดคุยนะครับข้อที่4อาเซียนให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ myanmar ข้อที่5นะครับตัวแทนพิเศษของประธานอาเซียนและก็คณะเนี่ยเดินทางไป myanmar เพื่อพบปะพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับนี่คือสิ่งที่อาเซียนทำได้มันเป็นขั้นแรกในการยุติความรุนแรงใน myanmar วิธีคิดก็เป็นไปตามหลักการอย่างน้อยอาเซียนก็ได้ลงมือแล้วละครับหลายคนอยากทราบว่ามินอองไลน์มีปฏิกิริยาอย่างไรผู้นำพม่าก็รับปากไปตามหลักการนั่นแหละครับการมีบทบาทของอาเซียนก็เป็นไปตามหลักการเช่นกันหลายคนมองว่าเป็นแค่พิธีการเท่านั้นแหละครับเพราะว่าการจะแก้ปัญหาจำเป็นต้องมีคนอื่นเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาติสหรัฐอเมริกาและก็จีนแต่ก็ยังไปไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ น่าสนใจว่าทำไมประชาชนพม่าเนี่ยไม่เรียกร้องความช่วยเหลือจากอาเซียนในตอนแรกนะครับกลับไปเรียกร้อง R2P เลยซึ่งมันก็ข้ามขั้นตอนและมันก็เป็นไปไม่ได้การที่พม่าไม่เรียกร้องอาเซียนในตอนแรกนะครับกรณีของโรฮิงญาเข้ามาเกี่ยวข้องไม่น้อยในตอนนั้นอาเซียนเรียกร้องพม่านะครับกรณีของโรฮิงญาแต่ว่าพม่าเฉยบอกว่าเป็นเรื่องภายในมาคราวนี้พม่าเลยข้ามไปหา UN เลยเพราะรู้ว่าอาเซียนไม่อยากจะยุ่งด้วยนะครับความจริงก็ไม่พ้นเป็นไปตามขั้นตอนและเหตุการณ์ปะทะในพม่าก็ยังจะดำเนินต่อไปสักพักซึ่งก็น่าเห็นใจประชาชนนะครับที่ต้องมาสูญเสียไปเรื่อยๆเราก็ได้แค่เรียนรู้แล้วก็เอาใจช่วยเท่านั้นแหละครับ ความเจ็บปวดของประชาชนพม่าก็คืออาเซียนเนี่ยรับรองมินอ่องหล่ายนะครับซึ่งจำเป็นต้องทำแบบนั้นตามกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งทุกอย่างมีขั้นมีตอนอยู่นะครับไม่เฉพาะพม่านะครับถ้าประเทศไหนทหารยึดอำนาจเนี่ยอาเซียนก็ต้องยอมรับผู้นำทหารอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ชัยชนะของมินอ่องหล่ายในเวทีอาเซียนนะครับอีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือทหารพม่ายิงเรือของชาวบ้านชาวไทยนี่หลายครั้งนะครับซึ่งก็มีการพูดคุยระหว่างทหารไทยกับพม่าว่าเรือเนี่ยต้องหยุดให้ทหารพม่าตรวจไม่ได้ถึงการให้ไปรายงานตัวขนาดนั้นซึ่งก็เป็นการหาทางออกร่วมกันนะครับถึงไม่ว่าอย่างไรเราต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับมันมีหลักการอยู่จะให้ทหารไทยไปถล่มพม่าเลยมันก็ไม่ใช่แหละครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบลุงนายพลทั้งหลายเนี่ยแต่ว่ามันคนละส่วนกันกับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการต้องแยกแยะนะครับแอดมินเชื่อว่าทหารไทยเนี่ยไม่ได้กลัวพม่าหรอกครับแต่ว่าเหตุการณ์มันยังไปไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ